อิทานิตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปรินิพพานโตปัฏฐายะเตวิสะสังมัตตรุตระปัญจเสตาริกานิทเวสังมัตระ สหัสสานิอติกันตานิปัจจุปันนกาลเสนะทันวาธรรมาสัจจะ วิวีสติมังทินังวารเสนะกันนะจันทรวาโรโหติเอวังตัสสะภะคะวะโต ปรินิพพานาสาสนายุกาลคณนาสันนเขตพานติ สุภานมัจนุพระพุทธศาสนายุการจำเดินแต่วันปริพาน ขององค์สมเด็จพระพิชิตมารอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นบัดนี้ล่วงแล้วได้สองพันห้าร้อยยี่สิบสามพรรษา พระปัจจุบันในสมัยธันวาคมมาศคือที่ยี่สิบสองวันจันทร์วันนี้เป็นปัจจุบันวาน พระพุทธศาสนาอยู่การจำเดินแต่วันปรินิพพานแห่งองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น มีนัยยะอันพุทธบริษัทเพื่อพึงกำหนดนับได้ด้วยประการฉนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสัพเพสัตตามริสันติมรณันตังหิชีตัน ติณโอกาสบัดนี้อาตมาภาพจะแสดงพระธรรมเทศนา ในความเป็นมาในอดีตขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อเป็นเครื่องโปรดสงองค์พระศรัทธาบารมี ที่บรรดาตนิจราธานวดีทั้งหลายได้พร้อมใจกันมาบำเพ็ญกุศลประจำปัก คือวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนเอ็ดแม่เดือนอ้าย ถ้าตรงกับวันที่ยี่สิบสองธันวาคมสองพันห้าร้อยยี่สิบสามเป็นวันจันทร์ การที่บรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านตั้งใจมาบำเพ็ญกุศลบุญญาราศี เนื่องในวันขึ้นสิบห้าค่ำนี้ก็เพราะว่าอาศัยที่บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย มีความเคารพในองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นเหตุ จึงได้พากันปฏิบัติตามแนวคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์ เช่นในอันดับแรกที่บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายเข้ามาในเขตวัด บรรดาท่านพุทธบริษัทก็มีความเคารพในพระไตรสรณาคมทั้งสามประการ คือเอาดอกไม้ธูปเทียนเครื่องสักการะวรามิตรมาบูชาองค์สมเด็จพระธรรมสามิตรศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นต้น และในการที่สองบรรดาเป็นพุทธศาสนิกชนตั้งใจสมาทานศีลถวายทานแด่ภิกษุสงฆ์ ท่านสุดท้ายตั้งใจปวงแสดงตั้งใจลงเพื่อประสงค์จะรับรสพุทธพจน์เทศนา อันเป็นคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นเหตุ การบำเพ็ญกุศลอย่างนี้องค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์ตรัสว่าเป็นมหากุศลคือบุญใหญ่ ถ้าบุญบารมีของบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายยังอ่อนอยู่ องค์สมเด็จพระบรมครูก็ตรัสว่าจะได้เกิดอย่างน้อยที่สุดก็เป็นเทวดา หรือกำลังใจแก่กล้าก็สามารถจะเป็นพรหม ถ้าจิตไม่นิยมในมนุษย์โลกเทวโลกและพรหมโลกศาสนานิพพานก็หวังได้ ในการที่บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายบำเพ็ญกุศลนี้จึงจัดว่าเป็นมหากุศล เป็นที่พึ่งใหญ่ของบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนต่อไป ตอนนี้ไปอาตมาภาพจะนำความเป็นมาขององค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าในอดีต ในสมัยที่พระองค์ยังทรงเป็นพระโพธิสัตว์บำเพ็ญบารมีเพื่อพระโพธิญาณ แต่ก็ว่าในวันพระก่อนนี้นั้นก็ได้กล่าวถึงเรื่องในสมัยองค์สมเด็จพระพิชิตมารบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า กล่าวถึงเรื่องราวของพระเจ้าปเสนทิโกศลบรมกษัตริย์ พระบาทถูกพระการยั่วเย้าให้บำเพ็ญกุศล ว่านับตั้งแต่บัดนี้ไปท่านจะตายจากความเป็นคนภายในเจ็ดวัน ต่อจากนั้นมาก็ปรากฏว่าพระเจ้าปเสนทิโกศลบรมกษัตริย์ ได้วิสาตามาตข้าราชบริพารทั้งหลายมีปุโรหิตเป็นต้น ในที่สุดพระองค์ก็ตัดสินใจตามแนวทางขององค์สมเด็จพระเจ้าทศพล คือว่าสร้างศาลาเป็นสาธารณะเป็นที่พักของคนเดินทางหนึ่ง สร้างทางให้ความสะดวกกับบรรดาประชาชนหนึ่ง ขุดบ่อน้ำเป็นที่อาศัยของบรรดาชาวประชาชนโดยสาธารณะหนึ่ง แล้วก็มีการปล่อยสัตว์เพื่อให้ปลอดภัยจากชีวิตหนึ่ง เมื่อพระเจ้าประเสนที่กุศลปฏิบัติตามนี้แล้วก็นอนคอยเวลาตาย ปรากฏว่าเจ็ดวันที่หนึ่งก็ไม่ตาย เจ็ดวันที่สองก็ไม่ตายเจ็ดวันที่สามก็ไม่ตายก็ทนอยู่ไม่ไหว จึงได้ส่งคนไปตัวไปถามพระการว่าทำไมยังการทำตามไมยังทำตนเป็นคนโกหก ขู่บังคับบอกว่าเราจะตายภายในเจ็ดวัน ต่อมาเมื่อคนได้พบพระการแล้วก็ปรากฏว่าพระการตอบมาว่าที่ไม่ตายเพราะสร้างความดีเป็นสาธารณประโยชน์ เช่นสร้างสถานที่พักคนเดินทางเพื่อคนเดินทางไปเดินทางมาก็ร้อยให้มีการเหนื่อยยาก ได้พักเป็นที่อาศัยเพื่อเหตุสบายกายสบายใจนี่เป็นอานิสงส์อันหนึ่ง และด้วยการในสอนการทำทางให้คนเดินได้โดยสะดวกเพื่อความสะดวกของบรรดาประชาชนเป็นเหตุเกิดให้เกิดความสุข อันนี้ก็เป็นความสบายใจเป็นอานิสงส์ใหญ่เป็นเหตุที่สอง การขุดบ่อน้ำและสร้างสะพานในสาธารณะนี่ก็เป็นปัจจัยให้บรรดาประชาชนทั้งหลายมีความสุขในการเดินทางในการหิวโหยน้ำการเตี้ยเพลียมาเมื่อน้ำเป็นที่อาศัย การปล่อยสัตว์ที่จะพึงตายให้รอดชีวิตนี่ก็เป็นอานิสงส์เป็นอานิสงส์ใหญ่ ด้วยการบอกว่าเพราะทำอย่างนี้จึงไม่ตายภายในเจ็ดวัน แล้วก็ยังจะไม่ตายต่อไปหลายวันเกินกันหลายเจ็ดหลายสิบเจ็ดหลายร้อยเจ็ดมันก็ไม่ตาย จึงกว่าจะถึงอายุไขเป็นว่าเทศบรรษาก่อนจึงขึ้นไปถ้ำเป็นอ้าย ก็หมายความว่าเป็นการเทศต่ออายุไข ต่ออายุคนที่พึงตายในในระหว่างท่ามกลางของอายุ ที่เรียกว่าการมรณะ สำหรับวันนี้ก็จะขอเทศเป็นการตัดอายุ เพราะว่าอาจจะหนาอายุจะมากเกินไปตัดให้น้อยลงมาจะดีกว่า นี่อาจจะหนา แต่นั้นมีความว่าเมื่อองค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ยังทรงพระชนอยู่ในวันนั้นองค์สมเด็จพระบรมครู ได้กล่าวกับบรรดาท่านพุทธบริษัทว่าภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สัพเพสัตตามริสันติมรณันตังหิชีวิตัง คนเราเกิดมาเท่าไรตายหมดเท่านั้นหมายความว่าคนทุกคนและสัตว์ทุกประเภทที่เกิดมาแล้วมันก็ต้องตาย และต่อมาภายหลังจากนั้นไซเมื่ออายุแปดสิบปีองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ทรงเสด็จเข้า เข้าสู่พระนิพพานดับขันธ์คือตาย ในตอนนี้ไซก็ปรากฏว่ามีพระอรรถกถาจารย์ทั้งหลาย พยายามรวบรวมคำสอนขององค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เทศไว้ อยากจะทราบว่าพระองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาเคยเทศไว้ว่า คนที่มีความคล่องในอิทธิบาทสี่ คือฉันทะความพอใจ วิริยะความเพียรการจดจ่อในสิ่งที่การงานที่ตนทำมีมังสา พยายามใคร่ครวญติดตามทำโดยตนทำเสมอ แต่โดยเฉพาะอย่างยิ่งการคล่องในอิทธิบาทสี่ในด้านของการปฏิบัติธรรม ผู้ที่คล่องจริงๆเป็นอันดับแรกเป็นอันดับต้นก็ได้แก่องค์สมเด็จพระทศพลบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า และว่าท่านที่ต้องท่านที่คล่องมีสองลงมาก็คือบรรดาพระอรหันต์ทั้งหลาย เพราะท่านในสองประเภทนี้คือพระพุทธเจ้าก็ดีพระอรหันต์ก็ดี ถ้ามีอิทธิบาทสี่ไม่ครบถ้วนบริบูรณ์จะบรรลุคือตัดกิเลสที่เป็นสมุจเฉทประหารไม่ได้ แต่ว่าทำไมองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาพระเคยกล่าวไว้ว่า ผู้ที่คล่องในอิทธิบาทสี่ประเภทนี้สามารถอธิษฐานตนให้อยู่ถึงกัปหนึ่งและกัลป์หนึ่งก็ได้ พระองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดากลับมานิพพานเมื่อระหว่างอายุของพระองค์ได้แปดสิบปี ตอนนี้พระอรหันต์ทั้งหลายก็มีความสงสัย แต่ได้ว่าบรรดาพระอรหันต์ทั้งหลายตั้งแต่ไปสัมมิทายานก็ดี ถ้ามีได้ปัญญาหกก็ดีวิชาสามก็ดีท่านทั้งหลายเหล่านี้ไม่สงสัย รู้อำนาจของอตีตังสยาน แต่ได้ว่าสำหรับอรหันต์ขั้นสุขเวสโกนี่ต้องสงสัย เพราะว่าได้ญาณพิเศษ ยังได้ค้นคว้าคำแนะนำขององค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์ในที่สุดก็พบ พบว่าสมเด็จพระราชาที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แทนที่จะมีอายุหนึ่งกัป อย่างที่เขากล่าวกัน แต่ถ้าว่าตามที่องค์สมเด็จพระทรงธรรมบรมศาสดาต้องมีอายุแปดสิบปี เหตุผลก็เป็นมาอย่างนี้ ตามที่องค์สมเด็จพระจินสีห์ทรงกล่าวว่าอาตีเตกิระดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ในอดีตกาลตถาคตเสวยพระชาติเป็นหน่อพระบรมพงศ์โพธิสัตว์ บำเพ็ญบารมีเพื่อจะได้ตรัสเป็นสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถอยหลังจากชาติที่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้ากับไปหลายพันชาติ เวลานั้นสมเด็จพระบรมโลกนาถบำเพ็ญบารมีเข้าถึงใกล้จะถึงปรมัตถบารมี พระวรากายของพระองค์นี้มีส่วนพิเศษอยู่จุดหนึ่งคือเท้าทั้งสอง ในอุ้งระหว่างกลางเท้าทั้งสองนี่มีรูปเป็นกงจักรอยู่ด้วยมีสีแดง ในเวลานั้นองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าไปเกิดเป็นลูกคนจน ทำมาหากินอยู่ในป่า ต่อมาท่านบิดาก็ตาย เหลือแต่มารดาแต่ผู้เดียวท่านก็ปฏิบัติตนเป็นคนประกอบด้วยความกตัญญูรู้คุณ หาเช้ากินค่ำ เพื่อหาค่ำกินค่ำกินเช้า นำเอาอาหารมาเลี้ยงมารดามารดาเป็นที่รักคือว่าท่านเป็นคนป่าก็ตัดฟืนขาย เข้าป่าก็แต่เช้ากลับมาเป็นบ่ายเป็นเย็นอาบน้ำอาบท่ากินข้าวบริโภคอาหารเสร็จ แล้วก็นำมาฟืนไปขายได้เงินเท่าไรก็มามอบแก่มารดา มารดาก็จัดเงินทั้งหลายเหล่านี้จัดหาอาหารมาเลี้ยงสู่กันเป็นว่ารายได้ขององค์สมเด็จพระทวงธรรมบรมศาสดาเวลานั้น ก็เป็นบริการปลูกเพียงมาก ท่านกล่าวว่าในคราวนั้นพระราชามีความลำบากด้วยยักษ์ตนหนึ่งที่เขาเรียกว่ารากษส รากษสที่ก็มีสภาพเหมือนยักษ์ แต่ว่าเป็นยักษ์ที่อยู่ในโพรงในอุโมงค์ใต้ดิน น่ากลัวจะเป็นยักษ์ก็ไหลนะเรื่องงานนะ ถ้าอยู่ในโพรงในใต้ดินเนี่ยมันมีบ่ออยู่ แต่ว่าทางขึ้นก็ทำเป็นปล่องขึ้นการขุดอุโมงค์อยู่ใต้ดิน แต่ว่าเจ้ารากษสตัวนี้ปรากฏว่าถึงเวลาฤดูหนึ่ง ถ้าเวลานี้ก็จะเปรียบเทียบกับเวลาตรุษสงกรานต์ เป็นงานเกี่ยวกับนักขัตฤกษ์ประจำปี เจ้ารากษสตัวนี้ก็ขึ้นมาจับคนมาไปกินเป็นอาหาร ทำอย่างนี้มาที่เวลาสองสามปีในแดนไกล ต่อมาพระราชาทราบจากบรรดาประชาชนทั้งหลายว่ารากษสขึ้นมาอาละวาด พระเจ้ารากษสตัวนี้ขึ้นมาเป็นเวลาการคือว่าเป็นฤดูนั้นถ้าถึงเดือนนั้นวันนั้นมันก็ขึ้น ขึ้นมาจับคนกินเป็นอาหารและจับไปเป็นอาหารเพื่อเป็นการเป็นเสบียงกลาง ทำอย่างนี้สองสามปีจนเป็นที่แน่ใจของบรรดาประชาชนทั้งหลาย ว่าวันนี้แหละเจ้ารากษสต้องขึ้นมาจับคนไปกิน จึงได้ไปกราบทูลพระราชาทรงทราบ พระราชาก็ปรับประกาศคนที่มีฝีมือให้ไปสู้กับรากษส ไปดักอยู่ที่ปากปล่องของรากษสที่จะขึ้นพระราชาสดขึ้นมาก็จะฆ่ารากษสให้ตาย แต่ว่าบรรดาท่านผู้ฟังทั้งหลายรากษสมีสภาพเป็นยักษ์ และมีความดุดุร้ายมีกำลังมาก แทนที่คนทั้งหลายที่รับอาสาพระราชาจะไปฆ่ารากษส ก็กลายเป็นอาหารของรากษสอย่างดีที่รากษสไม่ต้องไปหากินไกล จับคนทั้งหลายที่จะไปฆ่าเขาเขาก็นำจับไปกินเป็นอาหาร ต่อมาพระราชาเห็นว่าคนทั้งหลายไม่สามารถจะสู้รากษสได้การประกาศให้บรรดาคนที่มีฝีมือทั้งหลาย ภายในขอบเขตของพระราชฐานที่ใกล้พระราชฐานก็ไม่มีใครรับอาสาเป็นอำนาจของรากษส ต่อมาพระราชาจึงได้ประชุมอมาตย์ข้าราชบริพาร ว่าเราถ้าไม่สามารถปราบรากษสตัวนี้ได้เพียงใดความเป็นพระราชาของเราก็ไม่สามารถจะคงอยู่ เพราะเราไม่สามารถให้ความปลอดภัยบรรดาประชาชนได้ แต่อาศัยที่พระราชาพระองค์นี้ใช้เป็นพระราชาที่ทรงทศพิธราชธรรมเป็นดีเป็นที่รักของปวงชนทั้งหลาย บรรดาหมายข้าราชบริพารทั้งหลายจึงได้ประชุมกัน ว่าถ้าหากว่าพวกเราไม่สามารถจะฆ่ารากษสได้พระราชาก็จะสละราชสมบัติ และคนที่มาใหม่จะดีเท่าองค์นี้หรือไม่ดีก็ยังไม่แน่นะ จึงปรึกษากันว่าจะทำอย่างไรดีพระราชาทรงครองราชย์ต่อไป ในที่ประชุมก็กล่าวกันว่าทางที่ดีควรจะประกาศให้บรรดาประชาชนทั้งหลายทั่วประเทศที่มีความสามารถ เข้าใจกันว่าพระราชามีบุญญาอย่างนี้ แล้วก็มีความดีอย่างนี้ราษฎรจนที่ไหนพระองค์ก็จนด้วย ราษฎรลำบากที่ไหนพระองค์ก็ทรงลำบากด้วยหาทางช่วยราษฎรให้เป็นสุข พระราชาอย่างนี้เราหาได้ยาก ถ้าอะไรก็ดีควรจะกราบทูลให้พระองค์ทรงทราบว่าคนในประเทศของเราไม่มีเท่าที่เห็นอยู่ เพราะอยู่แดนไกลในเขตขอบเขตต่างๆมีมากมาย ก็ควรจะประกาศให้บรรดาประชาชนทั้งหลายที่มีความสามารถแต่ไม่มีโอกาสเข้าเฝ้าพระราชาได้รับภาษาข้าราช ในที่สุดเขากราบทูลให้พระราชาทรงทราบและก็ทำตามนั้น ต่อมาพระราชาก็ส่งคนไปประกาศ ว่าถ้าบุคคลใดสามารถจะฆ่ารากษสให้ไปได้ ในช่วงแห่งการรับอาสา จะมอบทองคำเท่าลูกฟักหนักเท่าตัวบุคคลผู้รับอาสาให้เป็นทุนสำรองให้ก่อน ทางนี้ก็เผื่อว่าถ้าไปพลาดพลั้งพระราชสฆ่าตายทางบ้านจะได้ใช้ทองคำนี้จับจ่ายใช้สอย เป็นการประโยชน์ชีวิตให้มีความสุขแทนผู้ตาย แต่ถ้าหากว่าบุคคลใด ถ้ารากษสตายแล้วตัวเองก็ไม่ตายทองคำนั้นก็ได้เป็นสิทธิ์อยู่แล้ว แต่เมื่อเวลาที่กลับมาถึงประเทศเขตพระนครพระราชาจะให้เป็นมหาอุปราช คือไปมีตำแหน่งรองจากพระราชา วันนั้นก็ปรากฏว่าหน่อพระบรมพงศ์โพธิสัตว์เข้าป่าหาฟืน เข้าป่าไปจะเข้าป่าหาฟืนแต่ไม่ทันจะเข้าเดินออกจากบ้าน ก็ได้ยินเสียงประกาศจากอำมาตย์ข้าราชบริพารว่าถ้าบุคคลผู้ใด รับอาสาฆ่ารากษสได้พระราชาจะประทาน ทองคำหนักลูกเท่าลูกฟักหนักเท่าตัวคนผู้อาสาเป็นเดิมพัน แต่ถ้าหากรากษสไม่ได้ต้องตายไปทองคำนี้นั้นก็จะเลี้ยงครอบครัว ถ้าฆ่าได้ก็จะแถมรางวัลพิเศษเพื่อเป็นมหาอุปราช เมื่อหน่อพระบรมพงศ์โพธิสัตว์ยังไม่คิดว่าเราเป็นลูกของแม่คนเดียวหาเช้ากินค่ำทรัพย์สมบัติที่หามันได้ก็พอกินบ้างไม่พอกินบ้างมีความลำบาก แต่ว่าเรายอมเสี่ยงชีวิต ของเราตายแต่ผู้เดียวให้แม่ได้มีโอกาสรับทองคำลูกทะลุฟักหนักเข้าตัวเรา แม่ก็จะกินอยู่แบบสบายๆแม้กระทั่งตายทองคำก็ยังไม่หมด เมื่อหน่อพระบรมพงศ์โพธิสัตว์กำหนดอย่างนี้แล้วจึงได้ขันรับอาสา แล้วก็รับทองคำมามอบให้แก่แม่ตอนนี้แม่คัดค้านอย่างหนักไม่อยากจะให้ลูกตาย แต่ในที่สุดก็จำจะต้องยอมรับตกลงกับเขาแล้วจะได้มอบทองคำไว้ให้กับแม่ ตัวเองก็ก็ไปเฝ้าพระราชากับอำมาตย์ที่มาประกาศหาคน เข้าไปเฝ้าแล้วพระราชาถามเรื่องผลเรื่องความต้องการว่าเธอมีความสำแน่ใจว่ามีความสามารถจะฆ่าได้รากษสได้หรือ เขาก็บอกว่าเขามั่นใจ แล้วต่อไปพระราชาถามว่าเจ้าต้องการทหารเท่าไหร่ ต้องการอาวุธอะไรบ้างมีมามือเปล่าจะไปฆ่ารากษส หน่อพระบรมพงศ์โพธิสัตว์ก็ตรัสว่าไม่ต้องการอะไรทั้งหมดต้องการฆ่าด้วยมือเปล่า พระราชาหนักใจแต่เมื่อเขาคันรับภาษาตามนั้นก็ต้องปล่อยไป เขาก็นำไปที่ปล่องของรากษสจะขึ้น ไปคอยประมาณสองวันพระราชาให้ทหารนำอาหารไปเป็นเพื่อน อาหารได้บริโภค เขาก็ไปคอยอยู่ปากปล่องที่รากษสจะขึ้น ต่อมาเมื่อถึงเวลาวันนั้นคือวันกำหนดที่มันจะขึ้นมีเวลาเป็นประจำก็ขึ้นมาพอดี พอรากษสขึ้นมาไม่ทันจะพ้นปล่องพอหัวเข้ามาถึงปากปล่อง หน่อพระบรมพงศ์โพธิสัตว์ก็ยกเท้าขึ้นหลังจะกระทืบ จะกระทืบรากษสให้คอหักตาย รากษเงนหน้าขึ้นมาเห็นอุ้งเท้าของหน่อพระจอมไตร หน่อหน่อพระบรมคงโพธิสัตว์มีกงจักรในระหว่างท่ามกลางเท้า ก็คิดว่าคราวนี้เราตายแน่เราสู้ไม่ได้ เพราะคนนี้ก็เป็นหน่อพระบรมคงโพธิสัตว์เพราะกลางระหว่างเท้ามีกงจักรสีแดง จึงได้ยกมือห้าว่าช้าช้าก่อนท่านจะเพิ่งฆ่าเรา ท่านนี่เป็นหน่อพระบรมพงโพธิสัตว์ได้จะได้ตรัสเป็นพระพุทธเจ้าอีกไม่นานนัก เพราะว่ากลางเท้าของท่านมีกงจักรเพราะว่าท่านจะฆ่าเราเราก็ตาย แต่ว่าท่านฆ่าเราแล้วใช้ท่านจะมีอายุสั้นถ้าเป็นพระพุทธเจ้าแล้วตามธรรมดาพระพุทธเจ้าจะต้องมีอายุถึงหมื่นปีบ้าง สองหมื่นปีบ้างถึงสี่หมื่นปีบ้างก็มี วิธีการหนึ่งพระพุทธเจ้าจะสามารถอธิษฐานตนให้มีอายุถึงกัปหนึ่งก็ได้ หากว่าเป็นฆ่าเราตายเวลานี้เวลานี้เรามีอายุแปดสิบปี ถ้าหากว่าฆ่าเราตายในเวลานี้เมื่อท่านเป็นพระพุทธเจ้าท่านก็ต้องมีอายุแค่สิบปีเท่านั้น การประกาศศาสนาของท่านจะไม่มีผลตามความประสงค์ หน่อพระบรมพงศ์โพธิสัตว์ก็กล่าวว่าเจ้าเป็นสัตว์ที่มีความดุร้ายมาก ไล่ที่ฆ่าฆ่าเป็นคนมาเป็นอาหาร ถึงแม้ว่าเราจะบรรลุในอภิเษกสัมมาสัมพุทธญาณเป็นพระพุทธเจ้า ในอายุแค่แปดสิบปีเราก็พร้อมยอมตามนั้น ในที่สุดหน่อพระบรมโพธิสัตว์ก็ทืบ ศีรษะของยักษ์ยักษ์ก็คอหักตายพระราชศพคอหักตาย นี่ระบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายตามที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า หรือว่าพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ เมื่อเป็นพระพุทธเจ้าแล้วสามารถจะอธิษฐานอายุของตนให้อยู่ได้ทุกกัปหนึ่งก็ย่อมเป็นได้เพราะเพราะคล่องในอิทธิบาทสี่ แต่ว่าที่องค์สมเด็จพระมหามุนีบรมศาสดาจะต้องนิพพานภายในอายุแปดสิบปี ตามท่านบาลีที่กล่าวว่าเพื่อการฆ่าราชศพตัวนั้น จึงเป็นเหตุให้องค์สมเด็จพระพักวันบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าต้องนิพพานในระยะอายุของอายุยังสั้น นี่ถ้าจะกล่าวกันไปถึงเหตุผล ว่าในสมัยที่องค์สมเด็จพระทศพลบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่ที่ปารวาพเจดีย์ ตอนนั้นองค์สมเด็จพระจินสีแสดงนิมิตต่างๆให้พระอานนท์ทราบเพื่อจะทูลอาราธนา แต่มาก็เข้าดลใจพระอานนท์ให้คิดไปถึง ในวันนั้นเป็นวันกลางเดือนสามองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงได้ปลงอายุสังขาร ว่านับตั้งแต่บัดนี้ไปสามเดือนข้างหน้าเราจะนิพพานในระหว่างนางลังทั้งคู่แห่งเมืองกุสินารามหานคร หลังจากนั้นท่านชีวโกมารภัจซึ่งเป็นหมอประจำองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ทราบข่าวจะจัดการรักษาพระองค์ก็ไม่ยอมให้ทำการรักษา เพราะร่างกายของสมเด็จพระบรมศาสดาก็ทรุดโทรมลงตามลำดับ จนทั้งทั้งเห็นได้ชัดทั้งผอมลงทั้งผิวคล้ำลงซีดซีดลง การที่ทำอย่างนี้ก็แสดงว่าองค์สมเด็จพระชินสีห์บรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทราบกฎของกรรม ว่าการกระทำกับร่างศพในคราวนั้นร่างศพมีอายุกว่าสิบปี เวลานี้สมเด็จพระชินสีห์บรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้ามีอายุตามนั้น ก็จำจะต้องนิพพานตามกฎของกรรมนี่บรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน การเทศวันนี้ก็ถือว่าเป็นเทศการตัดอายุ แต่ก็ไม่ใช่ตัดอายุจะหงานะ ถ้าจะหงาตายซะแล้วก็มันลำบากไม่มีคนรัตนาศีลรัตนาธรรม ฉะนั้นว่าคนที่มีอายุสั้นสั้นตายและคนที่มีอายุยาวมีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าวว่าเป็นเหตุของปาณาติบาตเป็นปัจจัย ถ้าบุคคลใดสร้างอกุศลกรรมคือปาณาติบาตเป็นต้นเป็นอาจินกรรม คนประเภทนี้เกิดมาไม่ทันพ้นจากท้องแม่ก็ก็สิ้นก็ต้องตาย ทำถ้าว่าทำบาปปาณาติบาตอย่างกันนั้นหน่อยหนึ่งไส้ออกมาจากท้องแม่ไม่กี่วันก็ตาย ถ้าน้อยลงไปอีกก็เป็นหนุ่มเป็นสาวตายน้อยลงไปอีกก็เป็นคนวัยกลางคนตาย ถ้าน้อยที่สุดเกือบจะไม่ทำเลยหรือทำบ้างจะเป็นการทรมานบ้างไม่มากไม่มายนักคนประเภทนี้มีอายุครบอายุไข เช่นเวลามีอายุไขของคนมีอายุแปดสิบปี ได้เจ็ดสิบห้าปี หากว่าบุคคลที่ทำบาปประเภทนี้น้อยก็จะมีอายุครบเจ็ดสิบห้าปีบริบูรณ์อาจจะเร็วกว่านั้นก็ได้ นี่บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายการฆ่าสัตว์ติดตัดชีวิต เป็นเหตุทำลายชีวิตของตนในวันหน้า คือทำมากอายุสั้นสั้นตาย ทำน้อยร่างกายก็ไม่ถึงอายุไขก็ตาย ถ้าทำไม่มากนักจนเกินไปนิดๆหน่อยๆอย่างนี้ก็จะมีอายุยืนนาน พระองค์สมเด็จพระจิตมารบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงได้แนะนำบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ว่าทุกคนจงมีเมตตากรุณาทั้งสองประการ เพราะเมตตากรุณาทั้งสองประการนี้จะทำจุนบรรดาชีวิตของบุคคลทั้งหลายให้มีความสุข แล้วก็ยังมีอายุยืนนานถ้าบุคคลผู้ใดไม่ทำไม่ทำบาปปาณาติบาตเลย บุคคลประเภทนั้นเกิดมาตลอดชีวิตจะไม่มีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียน ถ้าทำมาปาณาติบาตปาไปน้อยไม่มากนักก็จะมีโรคภัยเบียดเบียนก็ไม่มากนัก ชีวิตก็จะไม่สั้นผ่อนตายอรบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย วันนี้คอรู้สึกแย่เต็มที อาตมารับทานวิสัชนามาในความเป็นมาขององค์สมเด็จพระจินสีบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า พอสมควรเวลาก็ขอยุติพระธรรมเทศนาลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ ในที่สุดของพระธรรมเทศนานี้อาตมาภาพในฐานะพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนา ขอตั้งสติญาธิฐานอ้างคุณพระศรีรัตนตรัย มีพระพุทธรัตนะธรรมรัตนะและสังฆรัตนะเป็นสามประการ ขอจงดลบันดาลให้บรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านมีแต่ความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล ธรรมใดที่องค์สมเด็จพระทศพลบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงรู้แล้ว พระบรรดาสาวกขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วจงเห็นธรรมนั้นในชาติปัจจุบันนี้เถิดเอวังก็มีด้วยประการฉะนี้